ลูกช้างตัวน้อยตัวนี้มันกำลังจะตาย เพียงแค่ลุกขึ้นยืนยังต้องใช้เรี่ยวแรงทั้งหมด แม่ช้างหมดน้ำนมไปนานแล้ว มันไม่สามารถทำอะไรได้ ทำได้เพียงแค่มองดูลูกช้างล้มลง แม่ช้างช่วยให้มันกลับมายืนอีกครั้ง แต่มันก็สายเกินไปแล้ว ความหิวโหยและความแห้งแล้งพรากชีวิตลูกช้างตัวน้อยไป มันมองดูลูกน้อยหายใจเฮือกสุดท้าย แม่ช้างยืนอยู่นานแต่ก็ไม่ได้จากไป ราวกับว่าเป็นการร่ำลาครั้งสุดท้าย โลกธรรมชาติแสดงให้เห็นถึงความสุขและความทุกข์อยู่ทุกวัน การจากไปของสิ่งมีชีวิต จะช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตอื่นต่อไป ความหายนะของกลุ่มหนึ่ง จะช่วยเผ่าพันธุ์กลุ่มอื่นได้ ช้างไม่ใช่ตัวละครเอกของวันนี้ แต่พวกมันเป็นเหยื่อของตัวเอก ในบึงแซวาดี ได้ต้อนรับกลุ่มสิงโตกลุ่มใหม่ ประกอบด้วยสิงโตตัวเมียสองตัวและลูกสิงโตอีกห้าตัว มีสิงโตตัวผู้สามตัวอายุประมาณหนึ่งปี ปีหน้าพวกมันต้องเดินทางพเนจรออกจากฝูง ถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องฝึกฝนการล่าเหยื่อ กลุ่มสิงโตเจอครอบครัวหมูป่า นักล่าหนุ่มพร้อมออกล่า เริ่มวิ่งไล่ตามลูกหมูป่า เช่นเดียวกับแมวทุกสายพันธุ์ บางครั้งพวกมันก็จะเล่นกับเหยื่อด้วย หมูน้อยไม่เกรงกลัวสิ่งใด ต่อสู้กลับแม้จะเผชิญกับความตาย น่าเสียดายที่มันไร้ประโยชน์ เมื่อเทียบกับลูกหมูป่าที่โตเต็มวัย นั้นรับมือได้ยากกว่า สิงโตตัวเมียสองตัวร่วมมือกันโจมตี ความเร็วของพวกมันไล่เลี่ยกัน แต่เรื่องความทนทานมันสู้หมูป่าไม่ได้เลย ถ้าอยากกินให้อิ่ม การกำหนดเป้าหมายเป็นลูกหมูป่าที่รวดเร็วแบบนี้ เห็นได้ชัดว่ามันเสียแรงเปล่า แซวาดีมีเหยื่อขนาดใหญ่อาศัยอยู่มากมาย น่าเสียดายที่พฤติกรรมดังกล่าว ไม่อยู่ในอุ้งมือของพวกมัน ไม่มีสิงโตตัวใดกล้าใหญ่กับช้าง ขณะที่ใหญ่โตและพละกำลังที่ไร้เทียมทาน สามารถฆ่าพวกมันได้ทุกเมื่อ ในมุมมองของช้าง ไม่ได้เห็นสิงโตเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม สองสายพันธุ์ทรงพลังที่คุกคามทุ่งหญ้าแอฟริกา ไม่เคยเป็นคู่ต่อสู้กันมาก่อน แต่ในปีนี้ ความสมดุลนี้จะถูกรบกวน กลุ่มสิงโตหนุ่มกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ พวกมันเพิ่งมาใหม่และถูกเจ้าถิ่นค้นพบ นี่คือกลุ่มสิงโตตัวผู้ห้าพี่น้อง ช่างเป็นส่วนผสมที่ลงตัว ไม่สามารถทนเห็นผู้บุกรุกได้ หนึ่งในห้าพี่น้องเริ่มเข้าหาสิงโตผู้บุกรุก ขนสีน้ำตาลและดวงตาที่อาฆาตมาตร้าย ถ่ายทอดความรู้สึกของการกดขี่ สิงโตที่ขนยังขึ้นไม่สมบูรณ์พยายามต่อต้าน แต่การเผชิญหน้ากับสิงโตตัวผู้ที่โตเต็มวัยแล้วนั้น ดูเหมือนเด็กไร้เดียงสาเพราะมันไม่สามารถสู้คู่ต่อสู้ที่โตเต็มวัย